มาดูนะครับเหตุทะเลาะวิวาทนะครับกลางชุมชนนะครับส่งผลให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางกำลังเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อนะครับนำตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายตามลำดับต่อไป ไปดูรายละเอียดบางช่วงตอนครับ โดยเมื่อเวลา 2:15 น.โดยประมาณร้อยตำรวจเอกสำริดฟักแก้วนะครับสารวัตรปราบปรามสภ.บ้านฉางรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาทผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน1รายบริเวณถนนสายศูนย์การค้าบ้านฉางย่านบาร์ฝรั่งท้องที่หมู่3เขตเมืองบ้านฉางเบื้องต้นนะครับในที่เกิดเหตุพบร่างชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 25-30 ปีสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงินนะครับนอนหมดสติจมกองเลือดในที่เกิดเหตุใกล้กันนะครับพบรถเครื่องพ่วงข้างมีซองบุหรี่และเศษขวดเบียร์แตกเกลื่อนถนนใบหน้าของผู้บาดเจ็บนะครับปวดบวมกรามหักและฟันหักเป็นแผลฉกรรจ์คาดว่าถูกขวดเบียร์และของแข็งทุบตีที่ใบหน้า จากการสอบถามนะครับพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเล่าว่าขณะที่เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วกำลังจะจอดรถเพื่อเข้าห้องพักซึ่งเห็นเหตุการณ์
กับมอไซค์คนที่แรกผมก็เห็นรถจอดด้วยว่าเขาจะมาช่วยแต่ลงรถได้โหทั้งเตะทั้ง
อืม กี่คนพี่ทั้งหมดกี่คน
บนรถกระบะผู้ชายสองคนที่ผมเห็นแล้วก็ผู้หญิง คนหนึ่ง เขามีเรื่องกันตั้งแต่ตรงนู้นแล้วน่ะ
ตรงไหนพี่
ตรงหน้า hotel นะครับมอไซค์
อ๋อซาเล้งขับชนมอเตอร์ไซค์
แล้วตอนนี้ไอ้ซาเล้งมันคว่ำทับคนเจ็บอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันฟั่มอยู่
คว่ำอยู่ครับแล้วใครไปยกขึ้นนะเมื่อกี้ เห็นไหม
ไม่ได้ยกงัดขึ้นไอ้คนเตะมันงัดขึ้น
มัน อ๋อไอ้คน กระทืบมันงัดขึ้นหรือเปล่าไม่ได้แต่ว่าตอนที่มันชนอ่ะซาเล้งมันคว่ำทับคนเจ็บอยู่ ชนก่อน ใช่ แล้วก็มาตีซ้ำ ก็คนเจ็บมันโดนซาเล้งของมันอ่ะทับตัวมันเองอ่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดคาดว่าผู้บาดเจ็บคงจะมีเรื่องกับคู่อริแล้วจึงไล่ชนจนรถพ่วงข้างเสียหลักทำให้ล้มลงไปกองกับพื้นซึ่งห่างจากจุดที่คาดว่าทะเลาะกันประมาณ50 เมตรแล้วก็ถูกอีกฝ่ายนะครับทุบตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วหลบหนีมุ่งหน้าออกไปทางแยกเนินกระปอกซึ่งจะต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีนะครับเพื่อติดตามตัวมาสอบสวนสาเหตุส่วนคนเจ็บนะครับกู้ภัยเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลบ้านฉางตามลำดับ อย่างไรก็ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทีมข่าวชุมชนบ้านฉางเพื่อท่านจะไม่พลาดประเด็นที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นชุมชนอำเภอบ้านฉางของเราเพื่อการเผยแพร่นะครับในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอย่างแท้จริงและเชื่อถือได้ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง รายงาน